สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเรามาอยู่กับรถที่เป็นรถในฝันของทุกคนเลยนะครับ นี่คือ The New Ferrari Roma ครับ ด้านหน้านี่เป็นดีไซน์แบบ shark nose เหมือนจมูกขึ้นมานะครับ ด้านหน้าพร้อมกับกระจังหน้าที่อลังการ แล้วพร้อมกับ Ferrari Badge ด้านหน้าครับ grille ด้านหน้านะครับก็ทำมาใหญ่เหมือนเดิมครับ เพื่อรองรับลมที่เขาต้องการมากมายนะครับ เพื่อ feed เครื่องยนต์ด้านในครับ ไฟหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ของ Ferrari นะครับ ปกติ Ferrari จะใช้ดีไซน์เป็นทรงกลมนะครับ แต่คันนี้ได้เปลี่ยนมาเป็น แอล อี ดี เส้นเดียวแล้วครับทำให้รถดูทันสมัยมาก พร้อมกับระบบ แอล อี ดี Matrix ครับ haunches ด้านหน้านะครับได้เพิ่มมาใหญ่ขึ้นเนาะทำให้มีทรงเป็น Ferrari อยู่ทำให้รถดูมี stance บนถนนมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็ bolt chest ด้านหน้านี่ทำมาได้สวยมากๆเลยครับ ล้อเป็น ยี่สิบ across the board เลยนะครับ ด้านหน้าเป็นยางที่ใหญ่มากเลยนะครับ ด้านด้านหลังก็ขนาดไซส์ถึง สามศูนย์ห้า เลยนะครับทำมาได้ใหญ่มากๆเลยครับ เบรกคันนี้ครับเป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกครับ มาพร้อมกับรถเป็น standard เนาะ Ferrari นี่ สิบ กว่าปีแล้วนะที่เขาเป็นคาร์บอนเซรามิกทุกรุ่น across the board หมดเลยครับ เป็นเบรกของ Brembo นะครับเราก็สามารถเลือกสีของคาลิเปอร์ได้อย่างง่ายดายเลยครับ คันนี้ครับจะเป็นรุ่น Launch Specification นะครับ มาพร้อมกับสีโรมานะครับที่ inspired มาจากยามเย็นนะครับของเมืองโรมาในอิตาลีนั่นเองครับ ดีไซน์ของเจ้าคันนี้นะครับ ถ้าเรามาดูตรงกลางเนาะจะมีความเป็น Grand Tourer อยู่เป็นความเป็น จี ที นะครับ ด้านตรงกลางนี่ขับทางไกลไปชิลๆสามารถใช้ได้ทุกวันครับ คันนี้นี่สามารถเก็บของได้มากมายนะครับ ด้านหลังนี้สามารถใส่ถุงก๊อฟได้อย่างสบายๆเลยนะครับ และเป็น seating configuration แบบ ทู plus ทู สามารถนั่งได้ สอง คนด้านหน้า แล้วก็เทคสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ สามารถนั่งหน้าหลังได้ครับ และบั้นท้ายของเจ้าคันนี้เลยครับ ดีไซน์มาได้สวยมากๆเลยครับ อย่าง Ferrari Roma นี่ได้เปลี่ยนไฟท้ายนะครับ จากทรงกลมกลายมาเป็นเส้นเดียวกันเหมือนไฟหน้าเลยครับ เป็นเส้น แอล อี ดี ที่ผมต้องบอกเลยเป็นฟีเจอร์ใหม่เนาะที่เขาได้เปลี่ยนมาใน Ferrari รุ่นใหม่ๆครับและด้านหลังนะครับก็ยังมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับที่สามารถเปิดเมื่อทำความเร็วเกินที่เขากำหนดนะครับ แต่เราจะไม่สามารถกดเปิดได้เหมือน Ferrari รุ่นอื่นๆครับ ท่อของเจ้าคันนี้นี่เสียงเพราะมาก ๆ เลยครับ แต่ถึงแม้เราจะเปลี่ยนออปชันเนาะเป็น Sport Exhaust เขาก็ยังใช้โครงเสียงเดิม ผมต้องเรียกว่าสไตล์และกันแค่เปลี่ยนสีได้แล้วก็เปลี่ยนวัสดุได้นะครับ Diffuser ด้านหลังก็ให้ความเป็นสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็สามารถ spec option คาร์บอนในรอบคัน ซึ่งอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนบาทครับ แค่เอาคาร์บอนไฟเบอร์อย่างเดียว แน่นอนครับ เรามากันที่ Ferrari นะครับ เราต้องมาที่ใต้ฝากระโปรงของเขากันเลยครับ เครื่องยนต์ สามจุดเก้า ลิตร Twin Turbo ครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์นี้ได้ Engine Award มาถึง สี่ ครั้งติดเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบเทคโนโลยี เอฟ วัน นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ เอฟ วัน Dual Clutch แปด Speed ครับ Inspired แล้วก็ Derive มาจาก เอฟ วัน โดยเฉพาะเลยครับคันนี้นะครับสามารถทำความเร็วได้เร็วมากๆเลยนะครับศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียง สามจุดสี่ วิเท่านั้นเองนะครับ และสามารถวิ่งไปต่อถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนออโตบานครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ภายในของ The New Ferrari Roma นะครับ แค่กดปุ่มเบรกทีเดียวนี่ทุกอย่างจะตื่นขึ้นมาเลยนะครับ จออะไรต่างๆนะครับ เป็นทัชสกรีนหมดแล้วนะครับในคันนี้เหมาะกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริงเลยครับ วัสดุที่เขาเลือกใช้นะครับในภายในนี่ รู้สึกพรีเมียมมากๆเลยครับแบบว่า สมกับเป็นซุปเปอร์คาร์อย่างแท้จริงเลยครับ แล้วก็ด้านในนี่นะครับเทคโนโลยีที่เขาจัดมานี่ก็เต็มมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่จอ digital cockpit เลยนะครับ ด้านหน้านะครับที่ใหญ่มากใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สามารถควบคุมด้วย touchpad ด้านขวานี้นะครับ เลือกพวก Audio Vehicle Function สามารถติดต่อใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยครับ และตรงกลางครับพวงมาลัย Paddle Shift ยังคงความเป็น Ferrari อยู่ครับ Paddle Shift กดแล้วรู้สึกมั่นใจมากๆเลยนะครับ ปุ่มครับปุ่มเป็นดิจิตอลหมดเลย พวกโทรศัพท์ Voice Assistant แล้วก็ Adaptive Cruise Control อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจ้า Manettino Switch นะครับ ซึ่งมีใน Ferrari ทุกคันเนาะเราก็สามารถปรับโหมดได้ Comfort Wet Sport Race แล้วก็ อี เอส ซี Off ซึ่งเป็นโหมดที่ต้องกล้าจริงๆนะครับ ถึงจะกล้าเปิด อี เอส ซี Off นี่ ทุกอย่างที่เราต้องใช้เวลาขับขี่นี่อยู่กับมือหมดเลยนะครับ กดบนพวงมาลัยได้เลย ตรงกลางครับเป็น Infotainment Basic Basic นะครับ สามารถปรับได้ด้วยมือเนาะใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงแอร์ แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay ด้วยนะครับ มาพร้อมกับระบบ Navigation มาให้นะครับในเจ้าคันนี้ แต่ผมว่าต่อ Apple CarPlay ดีกว่านะ ใช้ได้ง่ายกว่าด้วยครับ ด้านซ้ายนี่เลยครับ เป็นจอ Passenger Display นะครับ สามารถปรับพวก Media แล้วก็ดู Performance ได้ด้วยนะครับยางเป็นยังไงอะไรเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถปรับ Media ได้ด้วยนั่นเองครับ มาพร้อมกับโลโก้โรม่าด้านข้างนี้นะครับ พร้อมกับฟอนต์ที่เป็นฟอนต์อิตาลีนะครับทำมาได้สวยมากเข้ากับคำว่าโรม่าได้อย่างดีเลยครับ เกียร์ตรงกลางนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปเนาะเกียร์แปด speed ที่เป็น derive มาจากรถ เอฟ วัน อย่างแท้จริงเลยครับ สามารถกดเลือกใช้ได้อย่างง่ายได้เลยครับนี่ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะ จะเห็นเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับ หรือว่าอะไรเข้ามาใกล้ๆ เขาจะเปิดกล้องนี้อย่างอัตโนมัติเลยครับ ภายในของเจ้าคันนี้นะครับ เป็นลำโพงแบบ เจ บี แอล นะครับ เสียงนี้เพราะมากๆเลยนะครับ เหมาะกับ Ferrari มากๆเลยครับ และด้านขวาก็ยังเป็นปุ่มดิจิตอลเหมือนกันนะครับ สามารถปรับได้อย่างง่ายได้เลยครับ สำหรับ Ferrari Roma นะครับผมประทับใจมาก ๆ เลยนะครับ ความที่เขาใช้คำว่า understated luxury ได้อย่างดีมาก ๆ เลยครับ องค์ประกอบที่เขาให้มากับเจ้าคันนี้นะครับ ดีไซน์ด้านหน้าที่คงความเป็น luxury นะครับ แล้วก็ด้านหลังที่เป็นสปอร์ต มีความกว้างขวาง มีความใหญ่ performance ก็จัดเต็มครับ ถึงแม้จะเป็น understated luxury แต่ก็ยังเป็น Ferrari อย่างแท้จริงอยู่ครับ ใต้ฝากระโปรงนี่ยังเป็น Ferrari แรงม้าจัดมาเต็มเร็วแน่นอนแรงแน่นอนครับ ภายในวัสดุดีมาก เทคโนโลยีจัดเต็ม และใครที่สนใจนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โชว์รูมนี่เลยครับ Cavallino Motor นะครับ ใครที่สนใจ Ferrari เนาะหรือว่าอยากเป็นเจ้าของสามารถมา config ที่นี่ได้ด้วยนะครับ ที่ Atelier ของเขานะครับ สุดท้ายนี้นะครับเอิร์ธต้องฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเอิร์ธด้วยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ